เช้าวันที่ 25 ธันวานะคะ ตอนนี้เราเตรียมตัวที่จะไปไทยแลนด์นะคะ
Ma
ครับ
ตอนอยู่ข้างในมิลานc'è due combini.
เรารอนะคะ รอพ่อเด็กๆ เพราะว่าต้องปิดบ้านปิดอะไรทุกอย่างเรียบร้อย
Mamma,
แล้วเอาของมาก่อนป้ายรถบ้านเรา
io,
มันเดโล
mamma, il profumo io frau.
เดลาเลย ครับครับครับไปนั่งดีๆไป เดี๋ยวรถจะมาแล้วเร็ว
Ogni tanto è meglio.
ๆไม่ยาว ไม่ยาว ขนาดนี้ไม่ยาว ขนาดไหนถึงยาว
Sai che questa treno c'ha quattro porte.
ชุดชุดมาแล้ว พร้อม ready ดูกระเป๋าเราซิมีกี่อัน
Siamo in Thailandia. No, arriviamo in Thailandia domani.
หนึ่งสอง สามสี่ อันนี้ห้าอเลเซียสะพายหก
Sì,
อันนี้กระเป๋ามามา
perché quando arriviamo all'aeroporto e quando saliamo
พอไหมกระเป๋าเรา ยังไม่พอนะนี่
in treno.
เดี๋ยวรอรถอีก10 นาทีนะคะ
Quando saliamo.
เย้มาแล้วนะคะ ไปมิลาน
อยู่ตรงไหน
ตรงไหน อยู่บนรถไฟสิลูก
No, ที่นี่อยู่อาบาเดีย
ใช่ใช่อาบาเดียใช่ ลูกชายหลับอุ้ยก่อนจะถึงมิลานโอเคมาเทล มาเทลลูกถึงมิลานแล้วลูกมาเทล มาเทล เทโอ ไม่ตื่นเลยไหม มาเทลครับ ถึงมิลานแล้วลูก ถึงมิลานแล้วครับ ตื่นไหมไม่ เพิ่งถึงมิลานลูกชายเพิ่งจะตื่นเราไปต่อรถอันใหม่มาแล้วเร็วพ่อเธอมาแล้วเร็วมาเทลบายลูก นั่นพ่อเธอไปนู่นละมา เดิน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  สถานีรถไฟมิลานนะคะ ตัวเล็กๆ เปลี่ยนเครื่องนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปสนามบิน ไม่ได้ โอเค โอเค ให้น้องทำแบบนั้นโอเค บี เห็นไหมลูก
Qui è la casa di Gianni.
bye bye มิลานโนเพิ่งจะลงจากรถไฟคันหนึ่งมาขึ้นอีกคันหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราจะไปที่มาเพนซาเพื่อที่จะไปสนามบินมิลานนะคะ มิลานโนเซ็นทรัล
Io vedo nonno là sopra.
โอ้ คนอยู่เต็มดูสิดิ อยู่ตามบล็อกบล็อกบล็อกเห็นไหม
Anche lui
รถไฟก็จะใช้เวลาประมาณ 50 นาทีนะคะ กว่าจะถึงสนามบิน ตอนนี้เกือบ4 โมงเย็นแล้วนะคะ กว่าจะถึงสนามบินก็คงจะ5 โมงเย็น เสียงอะไรลูก เสียงอะไร
Bella la stazione.
ลูกชายตื่นแล้ว ถึงสนามบินนะคะ โอเค ไปเช็คอิน เกือบ5 โมงเย็น เดี๋ยวเรามีเวลานะคะ เพราะว่าเรา เครื่องเราโน่น3 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ รอคิวนะคะ เราบินกับสายการบิน Oman แอร์ ซึ่งมันน่าจะยังไม่ถึงเวลานะ บรรยากาศ รอบๆสนามบินนะคะ23 กิโล
Non c'è la
3 หรือ 25
Lascio così?
23 กิโล มาเทถอยนะลูก
Tre.
33กี่กิโล47 50 So wir kann noch 40 Kilogramm nehmen. โอเคเช็คอินเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เหลือกระเป๋าแค่ 1 2ของลูกสาวอีกใบหนึ่ง ที่เหลือก็ใต้ท้องเครื่องนะคะ โอ้เห็นเครื่องบินสีส้ม แต่เราไม่ อันนี้มันอันเล็กของ อะไรเนี่ย มามองไม่เห็น EasyJet อันนี้บินไปหายายอันนี้ เพราะว่ามันอันเล็ก
Mama.
ถ้าไปไทยแลนด์ต้องไปอันใหญ่ๆนู่น
Mama คนบินต้องไปไทยแลนด์มัน viola สีขาว
ใช่ สีขาวใช่
ขาว viola
ส่วนกระเป๋าขาดดุลไปเกือบ40
Mama
กิโลนะคะ
มันต้องสีขาว viola
ใช่ใช่ใช่
คนไทยแลนด์
ตอนนี้เราเหลือเวลาเยอะนะคะ เผื่อเวลาไว้เยอะ เพราะว่าเผื่อรถเสียรถไม่มารถสายอีก15 นาที6 โมงเย็นนะคะ นี่ค่ะ เช็คเอกสารก็ hand luggage นี้ได้คนละ 7 กิโล แต่ว่ามันเกินไปคนละ 2 นะคะ นี่คือ 9 กิโล 9 กิโล แต่ดีที่ลูกสาว แค่ 3 กิโลครึ่งนะคะ เอาสีเหลืองลูกสีเหลือง
Rosso.
No.
ไม่ใช่สีเหลือง
Giallo.
Giallo, sì.
อือฮึ
Anche questo
นี่ด้วยไป
giallo e anche plastica.
อันนี้เขาแยกทุกอย่างระเบียบเรียบร้อย เราไปดูสิ โดนัล อันนี้คืออะไรในชั้นบนของสนามบินนะคะ อันนี้คืออะไร
Dove?
นะ ประติมากรรมอะไรเนี่ย ภูเขาไฟหรืออะไร art ที่ไม่มีใครเข้าใจ
ไม่ไปกินแมคโดนัลด์จะกินอยู่เครื่องบิน
จะกินอยู่เครื่องบิน ไม่กินแมคโดนัลล์ แวะแมคโดนัลล์ให้ลูกชายหิว ต้องได้กินเนาะของร้านโปรดเนาะ นะ อันนี้มาดูสิเนี่ยทำไมแพงจังนะ ตั้ง4 ยูโรโอเรียว อร่อยไหม
Ammazzo con le carte.
อร่อยไหมลูก อร่อยไหม เจอของเล่น ที่แมคโดนัลล์นะคะ Family Lanes นะคะ มี4คนไป ต้องทำ luggage control ก่อนเช็คกระเป๋าก่อน control เรียบร้อย ไม่มีปัญหา ตอนนี้ลูกชายหิวน้ำ เขาเอาน้ำออกก่อนไป ว้าว เดี๋ยวไปถ่ายรูปไหม Photos ไปมาเธอเดินลงไปลูก ก้าวขามา เข้ามา duty free ของมิลานนะคะ Victoria's Secret มีน้ำหอมเดี๋ยวมาลองสิ เหลือไหมเนี่ย ไม่เหลือให้มามาหอมเลย นะ เนี่ย เขาชิมหมดแล้วมาลูกมามาหาน้ำให้ไป ไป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  Swarovski ดูสิ มาหาให้มา อยู่ตรงไหนนู่นอยู่ข้างหน้านั่นมา พ่อเธอจะไปลองอะไร มี duty free เห็นไหมพ่อเธอหาลองน้ำหอมนะเนี่ย เดี๋ยวมาหาน้ำให้ลูก ไม่มีนะน้ำ มีไหม เดี๋ยวมาลองน้ำหอมนี่ดูสิหอมไหม หอมอยู่นะเนี่ย แล้วลูกชายหิวน้ำ มานี่มานี่มาเที่ยวตามมาม่ามาลูก หอมไหม ฉีดหมดขวดเลยล่ะ <laughs> ถึง2 อาทิตย์เลยกลับมายังหอมอยู่ กลับไปไทยแลนด์เดี๋ยวมาหานี่ให้มาว่าลูก อะไรเสียเอ้ย ครับ แล้วเวลามีก็ไม่กินพ่อเข้าห้องน้ำนะคะ แบบนี้มีแต่แบรนด์เนมทั้งนั้นเลย Gucci Prada Burberry บรรยากาศสนามบินร้านค้าปิดหมดละ เหลือแต่ร้านกาแฟ กาแฟตอน1 ทุ่มนะ เช็คอีกด่านหนึ่งนะ เช็คพาสปอร์ตทีนี้ เช็คเอาเองหรือว่าให้ตำรวจเช็ค มันจะมีเครื่องเช็ค จะมีแบบพาสปอร์ตเช็ค self service อันนี้เป็น Family Lens
Neanche.
ตำรวจเช็คเรียบร้อยนะคะ
Dov'è il timbro?
เราได้สแตมป์แล้ว
Vediamo.
Cosa vuoi dire tu?
ไปหา gate ทีนี้ เราไปกับขบวน cabin crew ของ สายการบิน อันนี้ของเอมิเรตส์เนี่ยแหละ แต่เราบินกับ Oman นะคะ ปีบ ปีบรถติด รถติด ใครทำรถติด ปีบปีบ ประตูไป Oman นะคะก็ต้องไปพักเครื่อง จะไปไทยแลนด์หาที่นั่งกันปะ B56 Die Stadt wo wir fliegen ist Muscat. Muscat เราต้องไปลงเมืองมุสกัตนะที่เราจะต้องไปลงเครื่อง เครื่องออก 3 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าๆ เมื่อกี้เข้าคิวเพื่อที่จะ เช็คพาสปอร์ตนะแต่เขาบอกว่าเด็กรอก่อน สายการบินอื่นให้เด็กออกไปก่อนนะคะ ให้เด็กขึ้นเครื่องเด็กกับชราคนชราขึ้นกัน สายการบิน Oman นี่ไม่นะทุกคนเขาเช็คอินกันไปหมดนะ จริงๆเห็นเด็กน่าจะให้ขึ้นก่อนกว่าจะเช็คเสร็จเอ๊ะ รออยู่2 ชั่วโมง ไปลูกเดินซ้ายขวาหน้าหลังไปยังไง เข้าลิฟต์หรือไง ไปไหน โอเคตามพ่อเธอไป ตามพ่อเธอไปตามพ่อเธอไป ไกลเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ เครื่องบินไกลจังเลยลูก นี่ไงเห็นแล้ว Oman บินครั้งแรกไม่แน่ใจจะบิน กับสายการบินนี้อีกไหม โอเคไป หาที่นั่งเรา
One 8 Charlie Bravo 26 Charlie Bravo.
ไปเถอะไป Grazie ไป
Sir, welcome on board.
อือฮึโอ้เขามี business class ดูสิ ไป ของเราไม่ได้โอ้สีฟ้าดูสิ สีฟ้าฟ้าเช้า โอ้ ทำไมมันคับแคบอย่างนี้ล่ะลูก โอเค สายการบินนี้ไม่เคยขึ้น รถที่นั่งนะ มีทีวีอยู่ข้างหน้าอยู่ ไปลูกไปมาเที่ยวเดินไป เรานั่งได้กัน3 คนพ่อเธอนั่งห่างไปคนเดียวเพราะว่า เขาไม่ได้ให้ ที่นั่งติดกันนะคะถ้าจะนั่งติดกันต้องจ่ายตังค์อีก โอเคอันนี้เขาให้อะไรลูกมาดูสิ
ทำไมหาย
ฐานเอาขนมเนี่ย
Ti vedo.
ของเล่นเขาให้เธอหรือขนมหรืออะไร
Mamma, io ลองทองมันไปคงบิน
ใช่ใช่โอเคเครื่องบินไปแล้วค่อยล็อก
มาแต่ว่าไม่ Long hair กางเกง Ora apro.
มันคืออะไรไม่เข้าใจ โอเค เปิดดูสิเอาขนมเนี่ย เลือกอะไรมาไม่รู้เหมือนกัน เปิดสิ คืออะไรของสมน้ำหน้าคุณจาก Oman ของเล่นหรือของกินมาดูสิ โอ้ยที่เสียบหูฟัง มาก็นึกว่าของกิน นึกว่าเป็นขนม หรือว่าอันนี้เป็นขนมนี่ อันนี้ขนมแน่เลยเนี่ย
อันนี้มาสก์อันนี้มาสก์
อ๋อ เอาอันนี้มาสเอาเขาไม่มีของกินแล้วไง ฮะ หิวนะนี่ ในหอนี้ มีหน้ากากอยู่หนึ่งชิ้น มีถุงเท้าหนึ่งคู่ มี wipes นะคะ อยู่ หนึ่งอัน มี นี่อะไร hand sanitizer น่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์แล้วก็มี น่าจะ ของผู้ผลิตนะคะ โอเค นี่นะคะ บรรยากาศ ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ พร้อมบินไหมครับ 3 ทุ่มกว่าแล้วยังไม่บินเลย ใช่พ่อเธอนั่งคนเดียว
<laughs>
مباشرة والتنفس بشكل طبيعي، واحرصوا دائما على إحكام تثبيت قناعكم أولا قبل مساعدة الآخرين. نذكركم بأن التدخين غير مسموح.
เดี๋ยวเราดูว่าหนังเราจะดูอะไรซินเดอเรลล่าหรอ
Vuoi guardare un film o giocare un gioco?
นี่คืออะไรอ่ะ
Giocare, questo voglio giocare.
Father Bride
Non è un gioco. Mamma Matteo ce l'hai il game.
โอ้ยประกาศบ่อยๆ ออกแล้วนะคะ เวลา 3:40 เครื่องเพิ่งจะขึ้น มืดตื้อๆเลยมองไม่เห็นเลยนะ มองไม่เห็นมิลานเลย สจวตเพิ่งเอามาให้นี่อะไรลูกไม่ใช่ของกินนะเนี่ย ว้าว กินอันไหนก่อนดี กินอันไหนก่อนดี ฮะเลือกไม่ถูกเลย
อันนี้
เดี๋ยวเลยเสียดายออกมาสิลูกเอามาเปิดให้อะ ว้าวบอบสวยจังเลย ฮะ อันนี้ของเด็กดูสิ ว้าว เอามาเที่ยวได้ กินอันไหนก่อนดีอันนั้นก่อนโอเคโอ้เลเซียก็ได้ เย้ โอเคเดี๋ยวมาแกะให้มีแต่ชิป พ่อเธอไม่ได้กินด้วยนะพ่อเธอนั่งไกลสั่ง น้ำส้มของประมาณน้ำมะม่วงของมาเทลทั้งน้ำทั้งโคคาโคล่า กินให้มันจุใจไปเลย 5 ทุ่มเสิร์ฟอาหารมีอะไรบ้าง เขามีไก่งวงกับมีปลา ร้อนไหม เดี๋ยวมาเปิดให้ ออกมาว่าเป็นปลานะคะ สลัดสมูทของอเลเซียเป็น ไก่แล้วก็ผักเยอะมาก โอเค Guten Appetit อเลเซีย เธอดูอะไรเธอไม่ยอมกินข้าวอ่ะ เขามาดูซินเดอเรลล่า ลูกชายง่วงแล้วนะคะ เพราะเวลาลูกชายง่วงเขาจะชอบ จับพุงตัวเอง จับปาก นอนซะนอนนะ เราชอบโชว์พุงแล้วชอบเกาพุงตัวเองก่อนนอน โอมาน ช่วงตี 3ของอิตาลีในกี่โมงแล้วไม่รู้ อยู่ข้างบนเหรอ ดูเขาทำไมเขาไม่เปิดไฟให้เรานะ เวลาอิตาลีตี 3:30 6 ชั่วโมงพอดิบพอดีเลยนะคะ ลูกชายนอนไม่หลับเลยมานี่ เป็นไรคันตลอดเวลาอ่ะยุกยิกยุกยิกมาทายาให้ก็ไม่หาย ลงเครื่องมาได้แล้วนะ6 ชั่วโมงไปลูกไปเดินเดินสิ ดูพ่อเธอเนาะ22 องศาอยู่ประเทศโอมาน มาเจอเดินทางขวาลูกขวาขวาเดินกับมาม่าบายบาย ลูกชายนะลูกชาย หมดแรงนะครับง่วงนอนนะครับ ตี 3:30ประเทศโอมานกี่โมงแล้วนะ ดูสว่างจังเลย มีงูไหม มาดูเดินเดินเดิน กลัวงูแล้วไง ฮะ เดินไม่ออกเลยลูกชาย ก้าวขาไม่ออกเลย พ่อเธอไปแล้วนะลูก สนามบินประเทศโอมานนะ โอเคไปเราถึงโอมานของแท้แน่นอน มาไป เป็นแบบนี้แล้วไง มีภูเขาก็สวยอยู่นะโอมานเนี่ย อันนี้อะไรที่นั่งเขาจะเป็นแบบนี้ ทุกที่เลย งานไม้เลย สวยไหมเนี่ย นี่เป็นรูปอะไร น้ำประเทศโอมานนะ เสร็จยังลูกชายเสร็จยัง นั่งเบรกแป๊บหนึ่งนะคะรอเครื่องโอ้ยทำไมขี่รถเร็วจังดูดิ นี่รถในสนามบินนะเนี่ย เหนื่อยตี 3ตี 4รอเครื่องอีก2 ชั่วโมงนะคะ ไป transfer มาได้แล้ว transfer ไปไทยแลนด์หน่อยไหม มันจะผ่านด่านตรวจที่โอมานมานะคะ มาดู camel สิ อันนี้เขาไล่ทำมาไม้ด้วย มา มาลูกมาไป duty free ประเทศนี้ช็อป ไม่มีตังประเทศนี้ ไม่ได้ซื้ออะไรหรอกเนาะ ลูกชายเหนื่อยง่วงอะ ง่วงนอนไหมลูก ฮะ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวได้นอนไปไทยแลนด์เดี๋ยวได้นอน What's das? Oman's debt. Also hast du Geld von dieser ได้รถเข็นแล้วมาขี้เกียจแบกกระเป๋า โอเคจับดีๆนะครับหงายหลังแล้วครับ ไปซื้อของ แล้วพ่อเธอจะซื้ออะไรดูสิ ฮะหมุนอีกหมุนอีกรอบนึงจับดีๆ เราเดินหาเกตแล้วนะคะไปไทยแลนด์ น่าได้เสียเหนื่อยนะ
Mama นี่ชมบิน
ใช่เดี๋ยวหาดูเครื่องบิน
เรียกเป็นคน
เดี๋ยวเป็นคนขับครับ เหนื่อยหรือไงเลยเสีย ไหนแล้วเครื่องบินเรา ตัวเล็กเอาขาขึ้นนะลูก ปี๊บปี๊บหน่อย นี่โอมานกรุงเทพ เครื่องบินเราอยู่ไหนเครื่องบินเราอะฮะ ขณะนี้เวลา เกือบ9 โมงเช้านะคะห่างจากอิตาลี3 ชั่วโมง มาเช็คแล้วเช็คอีกไหมไป รอเครื่องนะ สนามบินโอมาน กินแต่ขนมแบบนี้ข้าวไม่กินเถอะรอไปกินข้าวเหนียวแล้วไงลูก
Ja.
เนี่ยโอ้
<laughs>
เขากระเป๋าใส่เครื่องบินเห็นไหม
Mama second.
แล้วเขาก็จะเอาไปให้เราที่ไทยแลนด์ไงลูก มาไว้
Only
ใช่ลูกอยู่ไทยแลนด์เขาพูดภาษาไทยใช่ไหม เหนื่อยแล้วเมื่อไรจะถึงสักทีเห็นไหม เป็นทริปที่เหนื่อยนะคะ นั่งเฉยๆก็เหนื่อย
Staka.
นั่งเฉยๆก็เหนื่อย
Staka.
นี่มาทานอาหารเช้ากัน ของมาม่า chicken ดูสิ chicken เป็นยังไง มี chicken กับ fish ถึงไทยแลนด์แล้วลูก นานมากเลยไทยแลนด์อ่ะไกลมากเลย
ทีนี้ของกลับไปไหน
ใช่ ใช่ เราจะไป
ทีนี้ของกลับไปไหน
คนขับก็อยู่ข้างหน้าสรุปเขากลับไปนอนทีนี้เขาง่วงนอน ถึงกรุงเทพแล้วล่ะ
นอนที่นี่ไปข้างบน
ครับ Welcome to Thailand
ไปข้าง
ไปลูกถึงแล้วไทยแลนด์ ประเทศไทยถึงแล้วนะคะ ใช้เวลาร่วม20-21 ชั่วโมงกว่าจะถึงกรุงเทพไปไปไป เราต้องไปหาแท็กซี่นะคะ แท็กซี่เจ้าประจำเราใช้มา 4-5 ปี มาเดินดีๆลูกเดี๋ยวหายไปไป เดี๋ยวรอรับกระเป๋านะคะ นานไหมเนี่ย <laughs> Welcome to Thailand จับดีๆนะลูกจับมือมา โอเค <laughs> เดี๋ยวโฆษณาให้หน่อยนะคะนี่ คนยุ่นนะคะใช้ service มา 4-5 ปีแล้ว
Best taxi service in the world.
บอกว่า best taxi service ของเยอะมาก ไป
Okay.
ข้างหน้าลูกไป เรามุ่งหน้าไปโรงแรมนะโรงแรมไกลไหมคะคืออีกครึ่งชั่วโมงไหมคะ
น่าจะชั่วโมงหนึ่งครับ
เฮ้ยจริงเหรอ ทางไปโรงแรมเราเห็นไหม ตึกไหนเป็นตึกไหนดูสิ
9 8
ค่ะเพิ่งจะเช็คอินเรียบร้อยนะคะเก็บข้าวเก็บของอะไรเรียบร้อยที่โรงแรมเดี๋ยวตอนนี้ กี่โมงละ 2 ทุ่มนะคะเดี๋ยวเรา ไปหาอะไรแถวๆนี้ทานนะคะเพราะว่าเหนื่อยจากการเดินทางแล้วก็
1 6
หิวด้วยนะคะเพราะว่าอาหารของ Oman Air แต่นิดเดียว
1 6.
ลิฟต์ของเราอยู่ไหน อู้ทำไมเปิดแอร์เย็นจัง นี่ไปกดลงไปเราอยู่ชั้น 6
Siamo le
กดชั้นล่าง นะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าลูกสาวขาสั้นมาม่ายังหาขาสั้นไม่เจอลูกชายยังใส่เสื้อแขนยาวอยู่กับที่พักนะคะพากันอาบน้ำเรียบร้อย Good night นะลูก <laughs> หมดแรง Good night หน่อยครับ
กดไหน